วัด VO2 max ดูว่าเราจะฟิตแค่ไหน ใส่เครื่องช่วยหายใจอะ
เฮ้ย
2 1
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จะไปวัดร่างกายกันเถอะทุกคน
ที่มาเป็น
กับวงจู
มาเดิน
แล้วก็เดินไปหาทางเข้ากันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปวัดร่างกายว่าความฟิตถึงไหนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่เราก็จะมาวัด VO2 max ดูว่าเราจะฟิตแค่ไหน เดี๋ยวไป
จะฟิตแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้ก็เตรียมร่างกายอยู่เพื่อที่จะขึ้นไปในลู่วิ่งตอนนี้ ทุกคนเห็นไหม จ้ะมันเหนื่อยมากเดี๋ยว
เริ่มละ
ยัง
ซ้อมกระโดดอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ยังแบบงงๆ
ตอนนี้เราก็กำลังจะใส่อุปกรณ์ในการวัด โอเค
เดี๋ยวเอามือประคองได้เลยมือจับ
ใส่เครื่องช่วยหายใจอะ
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่อย่าตื่นเต้นดิหัวใจเต้นแรงอ่ะ
โอเค5 วินาที โอเควิ่งไปโลนึงแล้ว ขอลงนิด
นี่ วิ30 วิ20 วินี่ ไป 6 5 4 3 2 1 ยอด
โอเค ค่อยๆยังวิ่งอยู่ค่อยๆลดความเร็ว
ใช่
ยอดนี่มันของจริงนี่หว่า
เฮ้ย ทำได้ปะ
ชี้มันขึ้นลอย
วิ่งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจ้ะก็ถือว่าดีมากร่างกายดีมากคิดว่าน่าจะตอนนี้รู้สึกดีไม่เหนื่อยมากไม่ได้ล้ารอดูว่าผลวัดออกมาจะเป็นอย่างไร มีพนักงานเสิร์ฟ
คลีนค่ะเดินไปซื้อมาเลยค่ะข้างบนค่ะ
ใช้วิจูน่าคืนๆเลย ชาร์จก่อนเลยมาดูวิ่ง
กันนะครับ
แข่งกับตัวเองแข่งกับตัวเองเร็ว
เดี๋ยวเรามาดู ผล
อันนี้
4 ส่วน 5
โซนหนึ่งของหนูก็คือ1
หลังจาก โอ้ตรงนั้นมีอะไรกัน หิวมากไปหาอะไรกินกันก่อนนะเพราะว่าถ้ากลับบ้านตอนนี้เนี่ยรถติดมากๆ5 โมง ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าถ้าสมมติกลับบ้านตอนนี้มันก็รถติดเกินไป
รถติดมากน่าจะประมาณ4 ชั่วโมงถึงบ้าน
อันนี้คนพื้นที่นะเพราะว่า
ไม่ใช่
เกิดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ไอ้บอกเขาโอ้ย
คนนี้สวยมาก
อยากได้ผมแบบนี้
สวยมาก
แล้วฉันก็จะเดินอย่างนี้
อันนี้เดินหรือว่าเป็นตะคริว
คิวขึ้นที่คอ
เดินหรือเป็นตะคริวไม่เข้าใจว่าไปหากินร้านฮาลาลกันดีกว่าแต่นี่ไง
นี่ค่ะ ว่ามีร้านอะไรอีก
เดี๋ยวไปกินเนื้อแท้บางโตสบายใจสุดๆเด็กฟูกูน่ารักมากดูสิ
ใจ แต่เราต้องเดินย้อนกลับไป ช็อกโกแลต ร้านหนึ่งลูก มีไหม
คือแบบมันคิมิโนโตะ แต่ว่ากินไม่ได้เพราะว่ามัน
แต่ว่าอยากลอง
ไม่คลีนเข้าโปรแกรมอยู่มันจะต่อยเสร็จต้องมากิน
ใช่แต่นี้มันจะเป็นลูกใช่ไหมคะ
ตามหาร้านเจอแล้วนี่ บางโตไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าอยากกิน สั่งข้าว ว้าว โอเคเดี๋ยวเราสั่งกับข้าวกันดีกว่า มีหลายอย่างมากนะคะก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วยแต่ว่ากินไม่ได้เลยลดน้ำหนักอยู่ ซุกี้เนื้อย่างมันน่าจะเป็นอะไรที่มัน clean ที่สุดแต่ว่าน้ำจิ้มก็อาจจะไม่ clean หรอก cheat day วันหนึ่งก็ได้ น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า ดีต่อสุขภาพกินเยอะๆ
เขากินกับสตรอเบอรี่อร่อยมาก
วันละ8 แก้วเข้าใจไหมทุกคน
เดี๋ยวมัน
ต่ำอย่างต่ำกินน้ำวันละ8แก้ว
เขากินกับสตรอเบอรี่อร่อยมาก
กินอะไรคะเนี่ย
ข้าวอะไรเนี่ยเนื้อสไลด์คะน้าน้ำมันหอยคือกิน
ขอบคุณค่ะมาเร็ว ซุกี้ มันเป็นซุกี้แห้งนะเดี๋ยวเรามาชิมว่าอร่อยไหม ชิมก่อน เฮ้ยอร่อยจริง มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยกลับบ้านกันดีกว่า
นี่มวยต่างแน่เลย
ก่อนกลับมาแวะดูอันนี้หน่อยอันนี้คืออะไรจู
อันนี้คือกลิ่นตัวไฟเตอร์
กินตัวขาว
กินนักมวยหรือว่าอะไรไม่มีกิน
มึงก็จะให้ไปกลิ่นไข่เพราะมั่วซั่วไอ้ห่า
ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไปกินบัวขาวมีอะไรบ้างหมุนเฉยๆ ไม่ซื้อแต่ลื้อตลอด
EP หน้าเจอกันที่ไหนเดี๋ยวไปรอดูกันติดตาม Zaidania Looksaikongdin ไว้ในอ้อมกอดติดตามไฟนี้ด้วยนะคะ24 พฤษภาคมนี้ค่ะที่ราชดำเนินก็ฝากติดตาม Zaidania Looksaikongdin ด้วยค่ะ โอเค